หนึ่ง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานักเรียนระดับชั้นม สี่ทับแปดจะมาประกวดมารยาทไทย เชิญรับชมได้เลยค่ะ ไหว้สามระดับ ไหว้พระ ปฏิบัติ ไหว้ผู้ใหญ่ ปฏิบัติ ไหว้ผู้เสมอกัน ปฏิบัติ ทั้งหมด นั่ง กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ปฏิบัติ ทั้งหมด ลุก ท่าถวายความเคารพ ปฏิบัติ พวกเราขอจบการประกวดเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ